โรงเรียนศรีเจริญศึกษา ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตาม เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2567 โรงเรียนศรีเจริญศึกษา ตั้งอยู่ที่ 181 หมู่ 8 ตำบลหัวตะพาน อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 127 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน ภายใต้การบริหารงานของนายชัชวาล สารวัน ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนศรีเจริญศึกษา นางสาววรรณิภาแสนเจริญสุข รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนศรีเจริญศึกษา การนิเทศติดตามเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 การเตรียมความพร้อมในการจัดการศึกษา โรงเรียนศรีเจริญศึกษา ส่งเสริมงานวิชาการและพัฒนาหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง และมีมาตรฐาน พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอนการส่งเสริมสนับสนุน หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ให้เกิดการพัฒนาทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสังคม ควบคู่กับกิจกรรมที่ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ การจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับบริบทชุมชน ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักรักษาสุขภาพ กิจกรรมเสริมสร้างด้านดนตรี กีฬา ทักษะทางวิชาการทั้งในและนอกสถานศึกษา การบริหารงานด้วยนวัตกรรมการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนโรงเรียนศรีเจริญศึกษาปีการศึกษา 2567 ให้สูงขึ้น โดยใช้สปอร์ต โมเดล และนิเทศการสอนผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC บริหารงานโรงเรียนศรีเจริญศึกษารวมกับโรงเรียนในสหวิทยาเขตพระศรีเจริญจำนวน 6 โรงเรียน จัดทำโครงการนิเทศการเรียนการสอนภายในสหวิทยาเขตพระศรีเจริญ เป็นเครือข่ายในการพัฒนาวิชาการ การดำเนินการตามนโยบายจุดเน้น และนโยบายระยะเร่งด่วนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา สถานศึกษามีการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โดยจัดกิจกรรมที่เกี่ยวกับความรักในสถาบันของชาติ มีรายวิชาหน้าที่พลเมืองเพิ่มเติม ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 และวิชาประวัติศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง เช่น ยืนตรงเคารพธงชาติเมื่อได้ยินเสียงเพลงชาติ ในเวลา 8 นาฬิกาและเวลา 18 นาฬิกา เป็นต้น สถานศึกษามีการส่งเสริมการอ่าน เพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น จัดกิจกรรมรักการอ่านช่วงพักกลางวันเป็นเวลา 10 นาที จัดกิจกรรมซ่อมเสริมรักการอ่าน จัดกิจกรรมฉลาดรู้ 3 ด้าน ได้แก่ความฉลาดรู้ด้านการอ่าน ความฉลาดรู้ด้านคณิตศาสตร์ และความฉลาดรู้ด้านวิทยาศาสตร์ สถานศึกษามีการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยจะทำโครงการพัฒนางานวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา ได้แก่กิจกรรมเครื่องแบบกิจกรรมชุมนุมวิชาการกิจกรรมแนะแนวกิจกรรมเพื่อสังคม มีการจัดการเรียนการสอน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ในแต่ละกิจกรรม กิจกรรมเครื่องแบบจัดกิจกรรมให้ความรู้ด้านระเบียบวินัยความรักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ และการช่วยเหลือผู้อื่น โดยการบรรจุลงในหลักสูตร การเรียนการสอนของลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ และลูกเสือวิสามัญ สถานศึกษามีการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน โดยการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ รายวิชาง23101 งานประดิษฐ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 แบบ 5 ขั้นตอนตามทฤษฎีการเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยการสร้างสรรค์ชิ้นงาน รวมกับบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน CAI เรื่องการสร้างสรรค์งานประดิษฐ์ สถานศึกษามีการเพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา มีการบริหารจัดการศึกษานักเรียนกลุ่มเสี่ยง โดยใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นรายบุคคล ประชาสัมพันธ์และใช้สื่ออย่างต่อเนื่องสำหรับนักเรียนที่มีความประสงค์ต้องการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา มีการทำ MOU กับทางมหาวิทยาลัยเพื่อส่งต่อนักเรียนเข้าสู่ระบบการศึกษาในระดับอุดมศึกษา โรงเรียนและผู้ปกครองเฝ้าระวังเรื่องเวลาเรียน และผลการเรียนของนักเรียนเพื่อป้องกันไม่ให้นักเรียนออกกลางคัน เฝ้าระวังศูนย์รมสให้นักเรียนได้เลื่อนชั้น ติดตามนักเรียนไม่มาเรียนเป็นเวลานาน สถานศึกษามีการสร้างความตระหนักในการป้องกันการทุจริต มีการนำนักเรียนกล่าวคำปฏิญาณหลังเคารพธงชาติ มีการจัดการเรียนการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนา และวัฒนธรรม ในรายวิชาเพิ่มเติม วิชาการป้องกันการทุจริต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 สัปดาห์ละ 1 ชั่วโมงจำนวน 0.5 หน่วยกิต สถานศึกษามีการเสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา สภาพอาคารเรียนห้องเรียนอาคารประกอบมีความพร้อมในการจัดการเรียน การสอน Key of สุขหาดีมีความสุขซึ่งอยู่ในขั้นตอนการดำเนินงาน มีโครงการส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรในศตวรรษที่ 21 เพื่อส่งเสริมและพัฒนาครู ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครองโดยให้นักเรียนสามารถใส่เสื้อกิจกรรมของโรงเรียนเดิมได้ เพื่อลดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองในการซื้อชุดกิจกรรมของโรงเรียน โรงเรียนศรีเจริญศึกษา สร้างคนดี มีคุณธรรมและจิตอาสา จัดการศึกษาด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ก้าวทันเทคโนโลยี สุขภาพดีและมีความสุข สวัสดีครับ